วันนี้สนุกสนานครับค่ายแสงมรกตโอ้โหข้าวประดับดินเอา ข้าวประดับดินทำฟอร์มมา ทำฟอร์มขึ้นมา เอา สุขสวัสดิ์เล็ก อะไรลงไปแล้ว อ้าว นักชกฝรั่งเศสมาซ้อมด้วย เขาคงไม่รู้นะครับว่านี่ เขากำลังซ้อมอยู่กับยอดมวยไทย นะ ซ้อมอยู่กับยอดมวยไทยครับพันธ์พยัคฆ์ ศิษย์จ่าติ๊ก เอามือหน่อยนะพันธ์พยัคฆ์ เอามือหน่อยโอ้โห วืบโอ้ย เอามือหน่อยครับ เขาโชคดีมากนะฮะนักชก ชาวฝรั่งเศสท่านนี้ที่มาซ้อมมวยที่นี่ได้ซ้อมกับยอดมวยเยี่ยมนี่นะ ปรับเชิง ปรับเชิงปรับเชิง ปรับเชิงปรับเชิง ปรับเชิงนี่ว่าที่ยอดมวย ข้าวประดับดิน น้องชายของขวัญข้าวเอา ลืมที่โดนน็อกไป ลืมที่โดนน็อกไปโอ้โห หมุน นี่ฮะเด็กหนุ่มผู้มีความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้กับชีวิต สู้กับมัน ใช้ชีวิตสู้กับชีวิตไป นี่มาจากฝรั่งเศสฮะนี่ เห็นไหมปรับเชิง ปรับเชิงชกให้ นี่ มันกระแทกแย็บ แย็บสอน โอ้โหติดดินจริงๆ เยี่ยม อีกหน่อยพันธ์พยัคฆ์สอนมวยทั่วโลกลูก ค่อยๆฝึกสอนไป สอนมวยทั่วโลก ปรับเชิงไป เยี่ยม แจ๊บ แจ๊บ good right kick good. He's the one of the best Muay Thai, you know.
Yeah. All right.
พันธ์พยัคฆ์ ศิษย์จ่าติ๊ก One of the best muaythai muaythai boxer
How old? How old?
บ้าน
How much is that? How old? How old?
อายุเท่าไหร่
อ๋อ
22
อีก10 วัน23 23 10 23.
Yeah, 10. Okay.